กรมการค้าต่างประเทศ เปิดมหกรรมสินค้าเกษตรนวัตกรรม Agri Plus Expo 2025 มุ่งขยายตลาดต่อยอดเกษตรนวัตกรรม ดัน SME ไทยสู่ตลาดโลก กรมการค้าต่างประเทศเปิดมหกรรมแสดงสินค้าเกษตรนวัตกรรม Agri Plus Expo 2025 รวมสุดยอดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย มุ่งส่งเสริมขยายตลาดลุยเจรจาธุรกิจผลักดันสู่ตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ พร้อมกิจกรรมเปิดเวทีสัมมนาเสริมความรู้ และคลินิกให้คำปรึกษาธุรกิจ ส่งเสริมธุรกิจเกษตรนวัตกรรมครบวงจรค่ะ
ดีค่ะวันนี้นะคะกรมการค้าต่างประเทศค่ะเราภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะเราก็พาผู้ประกอบการมานะคะมาจัดงานเรียกว่า Agri Plus Expo ปี 2025 ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่ากรมการค้าต่างประเทศเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะส่งเสริมต่อยอดนะคะสินค้าเกษตรนวัตกรรมค่ะเนื่องจากเรามีการจัด เรียกว่าจัดประกวดนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนวัตกรรมเพราะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของ ประเทศไทยนะคะแล้วก็เกษตรกรไทยเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมากนะคะกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะคะกรมการค้าต่างประเทศเราก็อยากจะให้ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นมีเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรไทยให้มากขึ้นนะคะเราก็มาต่อยอดค่ะเชื่อมโยงกับนักวิจัยเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการแล้วก็เชื่อมโยงกับนักนวัตกรนะคะก็เลยได้มาเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรม ซึ่งเราก็ต่อยอดมาจากการประกวดรางวัลนะคะ Agri Plus Award ค่ะซึ่ง Agri Plus Award เนี่ยก็ได้รับรางวัลจากพระราชทานจากสมเด็จพระเทพเลยนะคะซึ่งในงาน Agri Plus Award เนี่ยเราจัดมาแล้วทั้งหมด4 ครั้งนะคะตั้งแต่ 2565 นะคะ 2562 2567 2568 นะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราให้รางวัลพระราชทานต่างๆเนี่ยคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะคะมาออกงานค่ะแล้วก็เราจัดอยู่ในงาน Farm Expo 2025 ด้วยนะคะซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะแล้วก็เป็นงานที่เอาสินค้าเกษตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงในงานนี้งานเดียวเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Agri Plus Expo นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกที่พาผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัล Agri Plus Award ทั้งหลายๆปีของเราเนี่ยมารวมกันแล้วก็รวมไปจนถึงผู้ที่มีศักยภาพสูงด้วยนะคะเราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นได้จากการขายสินค้าที่มีนวัตกรรมเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมในงานนี้ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะในงานนี้นะคะเรามีทั้งหมด 80 คูหาเลยค่ะสินค้าก็มีมากกว่า 150 รายการนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมทั้งนั้นนะคะเดินเข้ามาในชมในคูหาของ Agri Plus Expo ของกรมการค้าต่างประเทศนะคะจะไม่เห็น ผลไม้แบบว่าธรรมดานะคะ จะเห็นแต่สินค้าที่นึกไม่ถึงเลยว่านี่คือสินค้าเกษตรนะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าเกษตรที่แปลงร่างแล้วกลายเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมที่มีมูลค่าสูง แล้วก็มีคุณค่ามากๆด้วยค่ะคาดหวังในการจัดงานครั้งนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มาแสดงผลงานของเขาเนี่ยใน Agri Plus Expo ในครั้งนี้นะคะ ได้แสดงให้ชาวโลกได้เห็นค่ะ ว่าเรามีภาพลักษณ์ที่ดีมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็สามารถ ผลิตออกมาเป็นเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะคะเรื่องที่2ค่ะแน่นอนค่ะ เราอยากให้เขาได้มียอดขายนะคะ ก็เชื่อมั่นว่า 150 SKU ของเราแล้วก็ 80 ผู้ประกอบการนะคะ สินค้าเขาดีมากๆจริงๆค่ะ เป็นระดับเรียกว่าได้รางวัลระดับโลกมาเลยก็มีนะคะ ก็อยากจะให้มีมูลค่าที่เกิดขึ้นภายในงานนี้มากกว่า 300 ล้านบาทค่ะก็อยากจะเชิญชวนท่าน ประชาชนนะคะ แล้วก็ผู้ซื้อทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยากจะมาเยี่ยมชมงาน อยากจะมาให้กำลังใจเกษตรกร แล้วก็ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะ ที่เขาใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะ มาสู่การใช้วิจัยแล้วว่าพัฒนาให้มีนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ มาส่งเสริมให้กำลังใจเกษตรกรของเราด้วยกันค่ะ มาซื้อสินค้าอยู่ใน Agri Plus Expo 2025 กันนะคะ อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีที่ฮ8ค่ะ ในงาน Farm Expo 2025 ค่ะ ตลอดงาน 4 วันนี้เลยค่ะ 25 ถึง 28 กันยายนนี้ค่ะ